ดูมุมนี้ อ๊อดจั๊มนะ โดนจนได้ ช่อนครับ ไซส์โตแล้วตัวนี้ อ๋อกัดใช้ยากนะครับ กัดที่แรกเนี่ย ผิดไป ตามมาซ้ำอีกทีนึงครับเต็มๆเลยนะครับ ช่อนไซส์น่าจะมีเกือบโลครับตัวนี้ นี่ครับ เกือบโลครับตัวนี้ กัดเป็นอ๊อดจั๊มนะครับ มิดนะครับตัวนี้ ตีปุ๊บมัน ลากออกมาปุ๊บตามกัดครั้งหนึ่งกัดผิดนะครับผมก็เลยชะลอเหยื่อให้นะครับ ซัดเข้าไปเต็มเลยนะครับ คือก่อนนั้นเนี่ยผมตีไปแล้วรอบนึงครับ กัดไป2ทีแล้วก็หายไปเลย แล้วผมกลับมาตีใหม่นะครับ พักก่อนแป๊บนึงนะครับแล้วก็ค่อยกลับมาลองมาตีใหม่ นี่ครับ กดไม่ได้ครับก็กัดจนได้นะครับ โอเคผมออดจั๊มนะครับใส่สีตีน้ำดัง เหยื่อจากค่ายจำของน้าเป็นหนึ่งนะ โอเคผม ออดจั๊ม ย้ำๆโดน สุดยอดมากครับ